BYD SEALION เซเว่น ราคาเร้าใจในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาเหลือล้านนิด ๆ เท่านั้น ใครอยู่ใกล้รีบๆมาดูให้ได้เลย แจ่มขนาดไหนไปดูกัน ซีร่า ลูกหมากคุณภาพสูงเพื่อทุกสภาพการขับขี่ ลูกหมากซีร่าชัวร์กว่าทุกเส้นทาง มีจำหน่ายในร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วไป สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาอยู่ในบูธ BYD นะฮะ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูรถรุ่นนี้เลยนะฮะ เป็น Talk of the Town ร้อนแรงที่สุดในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า นี้แน่นอนนะครับ ก็คือ BYD SEALION เซเว่น นั่นเองนะครับ BYD SEALION เซเว่น เนี่ยตอนนี้นะฮะราคาเร้าใจเหลือเชื่อนะฮะ เพราะเดิมทีนะครับตัวเนี้ยราคาก็อยู่นู่นเลยนะฮะล้านสองล้านสามนะ แต่ถ้าอยู่ในภายในงานเนี้ยราคาต้องบอกว่าเหลือล้านนิดๆเท่านั้น แล้วของแจกของแถมกับโปรโมชั่นที่มีให้นะฮะโคตรสุดยอดเลยนะครับ เป็นยังไงจะค่อยไล่เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากเรื่องของราคานะทางด้านของ BYD SEALION เซเว่น เนี่ยตอนนี้ถ้าอยู่ภายในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ราคาเร้าใจเหลือเชื่อ เพราะว่าเดิมทีนะฮะรุ่นนี้หนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านสามแสนบาทนู่นเลยนะฮะแต่ตอนนี้ถ้าอยู่ภายในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยราคานะครับจะเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับตัวพรีเมียมนะฮะส่วนตัวท็อปสูงสุดราคาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเพื่อจะไหมครับ BYD SEALION เซเว่น นะฮะล้านเศษๆเท่านั้นเศษนี่คือเศษหลักหมื่นจริง เหลือเชื่อเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะทางด้านของ BYD เนี่ยทุกรุ่นนะครับ ถ้ามาภายในงานนี้นะ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยรับประกันแบตเตอรี่ตลอดชาติ โอ้โห ขออนุญาตพาดหัวแรงๆ อย่างนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะ เป็นการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เพื่อนสมาชิกสอบถามด้านหน้าบูธหรือด้านหน้าโชว์รูมเลยก็ได้นะครับ เดิมทีนะฮะโปรโมชั่นนี้นะฮะรับประกันแบตเนี่ยมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาท แต่ถ้าซื้อภายในงานเนี้ยมาซื้อภายในงานนี้นะฮะราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท หรือโปรโมชั่นเพื่อสมาชิกมาสอบถามด้านหน้าโชว์รูมหรือว่าด้านหน้าบูธได้เลยนะครับ ลองสอบถามดูนะฮะแต่ว่าเอายังไงก็คุ้มแน่นอนเพราะว่ารับประกันแบตนะขยายจาก แปด ปี เป็นตลอดอายุการใช้งานคุ้มสุดๆ แน่นอนนะครับ ทีนี้พามาดูนะฮะจุดเด่นทางด้านของรถ BYD SEALION เซเว่น กันนะครับ มีจุดไหนแจ่มบ้างเด่นบ้างนะฮะเอาไปดูกันเลยครับ อาพามาดูจุดเด่นจุดแรกนะฮะของ BYD SEALION เซเว่น นะฮะแน่นอนนี่คือรถที่ออกแนวสปอร์ตขวัญใจพ่อบ้านแน่นอนขึ้นไปครับ ถามว่าทำไมต้องบอกกันนะ เพราะนี่คือรถที่ใส่แรงม้ามาระดับ ห้าร้อย กว่าแรงม้านะครับ ก็คือทางด้านของ BYD SEALION เซเว่น นะฮะ ตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับ แรงม้าใส่มามากถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร โอ้โห คุณพระใส่แรงม้ามาเยอะขั้นสุดเลยนะครับ และอัตราเร่งต้องบอกว่าฉีกทุกกฎแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่า ห้าร้อย แรงม้าเนี่ยโหดขนาดไหน อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โห นี่ต้องบอกเลยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะ ถ้าเห็นบนท้องถนนนะฮะ อย่าไปท้าคุณไหมครับ เพราะรถที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า โหดขั้นสุดจริงๆนะครับอ่ามาดูจุดถัดมานะฮะ แน่นอนว่ารถแรงอยู่แล้วนะครับ แต่หลายท่านเนี่ยมองว่านี่คือรถ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์นะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนนี่คือรถอเนกประสงค์ แต่ออกแบบมาคล้ายกับออกแนวสปอร์ตมากๆคุณเห็นไหมครับ ด้วยรูปลักษณ์ด้วยรูปร่างหน้าตานะของ BYD SEALION เซเว่น นะครับ ออกแบบมาให้ออกแนวสปอร์ตแบบมากๆนะครับ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า รูปร่างหน้าตาโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะฮะ ราคาล้านนิดๆ นี่ต้องบอกว่านะฮะ คุ้มค่าสุดๆ แน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ ในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า มาดูให้ได้นะครับ อ่ะสำหรับนี่ก็คือรถ BYD SEALION เซเว่น นะฮะ ภายในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบห้า บูธ BYD ห้ามพลาดเด็ดขาดใช่ไหมครับ ถ้าใครนะฮะ อยากเล็งรุ่นนี้อยู่ อยากได้รุ่นนี้อยู่ ซื้อช่วงนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผมย้ำอีกทีนึงนะ นี่คือราคาสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ หลังจากนี้ไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปนะฮะ ข้ามไปปีหน้า ได้รับการยืนยันแล้วนะฮะว่ารถ BYD เนี่ยทุกทุกรุ่นเลยนะฮะ ราคาจะปรับขึ้นแน่นอน ถ้าใครอยากได้ตอนนี้ ซื้อตอนนี้คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกจากถุงนะครับ สวัสดีครับ